เอาไปท้ายไปครับ
ถ่ายครับเรียบร้อย
นี่สมมติเราจะขยี้ตรงเนี้ยตรง
เออเขาก็ตัดอันที่เริ่มต้นออกที่เขาที่มีเสียงผู้ชายนี่
มันน่าสนใจตรงที่ใส่เนี่ยใส่ผิด แล้วก็จะ ปึ๊บ
เออโอเค
ก็ไปแตะตรงนี้แล้วก็ไปที่
เราก็ หยุดเลย
เราอยากได้ตรงนี้แต่
กด กด
เครื่องมือ
แล้วเขาก็ตัด
กรรไกร
กรรไกรโอเค
อันหน้า
อันที่สามเนี่ยแยกหัวอ่านเนี่ยหมายถึงว่า
เออโอเคเครื่องหมายถูกค่ะ
ไม่ได้ลบออกสักอันคือตัดแยกออก
อันนี้คือ
อ่าฮะ
เฉยๆมันจะมีสองอันคราวนี้
ได้แล้ว
ครับผม
เข้ากับพี่เลย
แล้วเราก็ไปปุ๊บอุ้ยเอ้ยตรงนี้ตลกดีแล้วก็แค่นี้
เออพอดีเลย
เดี๋ยวนะ สมมติเราอาจจะมาซูมแค่นี้เฮ้ย แค่นี้ แล้วก็แตะไปที่กรรไกรเหมือนเดิม แล้วก็แยกหัวอ่านเหมือนเดิม
พี่อาจจะใส่เบอร์โทรลงไปตอนจังหวะที่เราพูด
เราจะได้สาม วิดีโอหนึ่งสองสาม
เข้ากับพิมพ์ตัวแทรก
อ่าฮะ
เราอยากซูมวิวเล็กๆตรงนี้เพื่อขยี้เราก็กดไปที่วิวเล็กๆตรงนี้
layer เข้าไป
ครับ
แล้วข้างกรรไกรเนี่ยมันจะมีอันนี้คือซูม
อ่าฮะ
อันนี้มันคือการซูมเข้าเฟรมหนึ่งไปเฟรมสอง
อ่าฮะ
ยังไง อันนี้เฟรมหนึ่งนี่ชึบ ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเป็นการซูมเข้าแล้วค่อยๆซูมออก แต่เราไม่ต้องการอย่างนั้น
อืม โอเค
เราต้องการซูมเข้าอย่างเดียวให้มันฟุบวับเลย ให้อย่างนี้อันนี้เฟรมหนึ่งกับเฟรมสองเหมือนกัน
ครับ
บาดนี้เราสิ
นี่ถ้าอย่างนี้กดถูกต้อง ลอง play ดูมันก็จะเป็นอย่างนี้
จะต้องมีแมสอันนี้นะคะว่าแล้วก็ใส่แมสนะคะเราจะทำอะไรก็ตามเราต้องมีแมสเพื่อว่า
เออ พอจังหวะซูมวันนี้เข้ากับใส่
ป้องกันอันตราย อ๋อมันก็เลยเป็นภาพที่ชัดขึ้นเราก็จะได้แบบ close up เนาะใช้คำภาษา close up เนาะ
ใช่ close up
แทรก layer
close up ก็คือซูมเนาะ
close up แล้วเราอาจจะใส่ไอ้
อักษรบ่ครับ
แม่นค่ะ
ลูกเล่นแบบเหมือนยูทูบเบอร์ที่มันฟับปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยแบบ
ถ้าเขาจะใส่เบอร์โทรเขาก็พิมพ์ลงไป
ก็ได้
ขยี้ได้
โอเค ครับ
ประมาณนี้